ในช่วงนี้เองนะคะก็มีคนตามวันพฤหัสเช่นกันนะคะกับทางด้านกูรูหนุ่มสมองพันล้านคุณภาวิทย์ กลิ่นประทุมนะคะก็จะมาให้ข้อมูลความรู้กับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกวันพฤหัสตรงนี้กันนะคะสวัสดีค่ะคุณภาวิทย์ค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องบอกว่ากูรูพันล้านนี่มาจากเล่มนี้นะคุณผู้ฟังเป็นข้อมูลเรื่องราวของคุณภาวิทย์ กลิ่นประทุมนะคะใน
Free Magazine
Free Magazine เดี๋ยวนี้ Free Magazine ก็มีความน่าสนใจนะคะค่ะ
โผล่ไปตามรถไฟฟ้าใช่ไหมครับสตาร์บัค
ค่ะ ก็ไปดูว่าคนหนุ่มสมองพันล้านนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมตรงนี้เขามีเรื่องราวอะไรอย่างไรบ้างนะคะก็น่าสนใจมากๆกับ
เขาบอกสมองพันล้านเพราะพอร์ตมันยังไม่พันล้านไงสมองเลยไปก่อน
คิดไปก่อนนะว่าต้องมีพันล้าน
คิดไปก่อน ประมาณนั้นประมาณ
ก็ยังดีนะคิดเป็นพันล้านไปได้นะคะก็จะได้แบบทำให้ไปถึง
ครับ
ค่ะก็ในเรื่องราวตอนที่ผ่านมานะคะคุณภาวิทย์มีคนตามคุณด้วยนะเขาบอกชอบมันเป็นข้อมูลความรู้แปลกๆดีที่จะนำเสนอในมุมนักวิเคราะห์ก็อีกแบบหนึ่งในมุมของนักลงทุนอีกแบบหนึ่งนะคะ
ผมจะเป็นแนวนักทุนรายย่อยมากกว่านะครับว่ามองตลาดยังไง
ค่ะ ค่ะเมื่อสักครู่ที่ทางด้านคุณการพูดถึงฟันฟลอมา
ครับ
ตรงนี้คุณภวิทย์ก็ในฐานะนักลงทุนรายย่อยมองว่ายังไงคะ
คือฟันโฟมาก็คือมันคือดีนะครับเพราะว่าหุ้นมันก็จะไปตัวใหญ่ๆถูกไหมครับ
ค่ะ
เพราะส่วนใหญ่อย่างเราจะรับในช่วงที่ราคามันค่อนข้างแย่อยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่อย่างเดียวก็คือมันยังไม่หลุดไอตัวเทรนด์ของมันนะครับ
เทรนด์คือเทรนด์ไหนคะ
เทรนด์ขาขึ้น
<laughs> ยังไม่หลุดเทรนด์ขาขึ้น
ยังไม่หลุดคือถ้าหลุดเมื่อไหร่ก็ขายกันหมดนะครับถ้าพูดถึงนะครับตอนนี้ก็คือ
ค่ะค่ะ
มันยังอยู่ในช่วง ก้ำกึ่งนะครับ
ถ้าก้ำกึ่งถ้าเราจะกึ่งแบบไหนจะเข้าหรือจะออกยังไงคะ
มันอยู่ที่ต้นทุนไงครับ
ค่ะ
คืออย่างคนที่ถือมาตั้งแต่ต่ำๆช่วงเข้าช่วงก่อนหน้านี้ครับเข้ามาตั้งแต่ไอตัว
ค่ะ ต่ำกว่า1,000 จุด
trend line มันตัดขึ้นในตัว moving average มันตัดขึ้นเนี่ยใครเข้ามาเนี่ยตรงนั้นเนี่ยก็ตอนนี้ก็ต้อง
ค่ะ
let profit run ไปเรื่อยๆถือไปเรื่อยๆ
ต้องถือ ค่ะ
ถือจนกว่ามันจะหลุดอย่างชัดเจน
อ๋อว่าหลุดเทรนขาขึ้นแล้ว
ใช่ครับใช่เพราะว่าถ้ามันไม่หลุดชัดเจนก็แปลว่ามันยังขึ้นต่ออย่างเงี้ยมันนี่มันขึ้นมายื้อๆมันคือมันก็ยังไม่ได้บอกภาพว่ามันขึ้นหรือลงอย่างแน่นอนถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องเหมือนอย่างที่บอกก็ต้องทนถือไปสำหรับคนที่ มีต้นทุนที่ต่ำส่วนคนที่จะมาเข้าตรงนี้นี่มันอย่างที่บอกตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วมันเริ่มเสียวครับที่บอกว่าสัญญาณของ
ค่ะ
indicator ของตัวเทคนิคมันบอกแล้วว่ามันเริ่ม overbought แล้ว
ค่ะ
overbought คือหมายความว่าก็คือมีคนในรอบนี้เข้ามาซื้อ เยอะแล้ว
ค่ะ
overbought คืออย่างยกตัวอย่าง RSI 70 อย่างเงี้ย
ค่ะ
แปลว่าถ้าเขาเทียบกับรอบที่แล้วหุ้นมันขึ้นลงเป็นรอบครับ
ค่ะ
เทียบกับรอบที่แล้วแปลว่ารอบนี้เมื่อเทียบอัตราส่วนแล้วมันแปลว่าตอนนี้มีคนซื้อเยอะมากแล้วนะครับแต่ถามว่ามันต้องลงเลยไหมมันไม่จำเป็น ดังนั้นคนที่มีของก็ยังถือไปต่อได้นะครับหลายคนที่ไม่มีแล้วอยากจะเข้าคันมือก็ต้องตีมือก่อนใช่ไหม
ว่าห้ามนะ
ก็ต้องใจเย็นๆต้องใจเย็นๆใช่ครับใช่ยกเว้นว่าถ้าฝรั่งมาจริงๆแล้วมาแรงๆถามว่าตามได้ไหมมันก็ตามได้ตาม
รอให้มันหมดรอบ ใช่ไหมคะ ค่ะ อ๋อ
เทรนด์
ค่ะ
ถูกไหมครับ
เดี๋ยวจะเสียโอกาสขึ้นรถไฟไม่ทัน
ครับแต่ถ้าไปตามเทรนด์แล้วเราก็ต้องออกเร็วคือคนที่เข้ามาต้นทุนสูงคุณก็ต้องรู้ว่าคุณต้องออกเร็วกว่าคนที่ต้นทุนต่ำใช่ครับใช่
อ๋อคือได้กำไรแล้วนึกเพ่นเลย กลยุทธ์
อย่างพวก
แต่ถ้าคนมีต้นทุนต่ำก็ถือไปเรื่อย
ครับคือจริงๆผมจะแนะนำให้เล่นเป็นรอบมากกว่าคือเวลา
ๆค่ะ
เทรนด์มันเริ่มบอกว่ามันเป็นขาขึ้นปั๊บเนี่ยเราก็เข้าตามทั้งที่ความรู้สึกจริงๆเนี่ย มันยังไม่ดี อย่างเทรนด์มันบอกขาขึ้นคือช่วงตั้งแต่ปลายปีแล้วล่ะมันบอกว่าขาขึ้นเพราะมันตัด
ช่วงแต่น้ำท่วม
ใช่ครับพอเทรนด์มันตัดขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นช่วงที่คือใจเรามันยังไม่อยากเข้าไงแต่ว่า
อืม
สัญญาณมันบอกว่าเข้าได้ คือตรงนี้มันต้องดูแล้วว่าแล้วคุณเชื่อสัญญาณไหมถ้าคุณเชื่อสัญญาณในการเข้าเวลาออกคุณก็ต้องออกด้วยสัญญาณ
เออ
เพราะตอนนี้สัญญาณมันยังไม่ได้บอกว่าให้ออกถูกไหมครับ
ค่ะค่ะ
ดังนั้นก็ยังออกไม่ได้
อ่ะตรงที่คุณภวิทย์พูดเมื่อสักครู่นี้ก็มีความน่าสนใจมากมายเลยแล้วอยากดูสัญญาณในช่วงนี้คุณภวิทย์ที่บอกว่าอยากเอาข้อมูลมาฝากคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะ
ครับ
ว่า trend line มันยังไงคือ trend line แล้วก็ ตัว สัญญาณ
ครับอ่ะเดี๋ยวลองจับภาพดูครับ
ค่ะ ค่ะลองดูนิดหนึ่งว่าเป็นลักษณะไหนเพราะมีหลายท่านที่เรียนรู้เรื่องเทคนิคก็อยากได้อะไรที่เป็น
ดูคร่าวๆนะครับ
ใช่ค่ะจะได้มีความเข้าใจกันง่ายๆนะคะ ฝั่งไหนคะฝั่งซ้ายหรือขวาคะ
ไม่ใช่ครับต้องไปฝั่งด้านนี้ครับ
ฝั่งด้านนู้นนะคะ
เลื่อนไปนิดนึงครับ
ค่ะค่ะเดี๋ยวให้น้องเขาเลื่อนไปนะคะสำหรับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่ฟังทางวิทยุคุณภวิทย์ช่วยอธิบายเป็น
ครับ
wording ได้เลยนะคะว่า
ได้ครับได้
ทางวิทยุเป็นยังไงนะคะตรงนี้ค่ะ
ครับ ก็อย่างเงี้ยครับอย่างที่เราเห็นเส้นบนสุดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เป็น moving average 15 วัน
ค่ะ
แปลว่าอะไร
ค่ะ
แปลว่าเอาค่าเฉลี่ย15 วันมาพลอตเป็นชาร์ต
ค่ะ
นะครับถ้าราคายังวิ่งเหนือค่าเฉลี่ย15 วันมันก็หมายความว่าราคาอยู่ในขาขึ้น
อ๋อค่ะ
อย่างตรงนี้เราก็เห็นในชาร์ตเนี่ยว่าชัดเจนว่าตอนนี้
มันโด่งเลยอ่ะเหมือนขึ้นดอยเลยอ่ะ
มันเลยขึ้นไปเลยนะครับแปลว่าอะไรแปลว่ายังไม่ลง
<laughs> อ๋อค่ะค่ะ
คือถามว่าวิธีการคือจริงๆหลักของเทคนิคเนี่ยมันไม่ได้ยากคืออย่างถ้าเราเข้าใจเนี่ยถ้าอะไรที่มันหลุดเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันเริ่มบอกแล้วว่ามันอาจจะเป็นขาลงก็ได้
อืม
นะครับสำหรับคนที่ต้นทุนต่ำอย่างเงี้ยตอนนี้ถามว่า เนี่ยอย่างที่ผมมองเนี่ยผมมองเส้น15วันไว้ว่าเป็นเส้นที่น่าสนใจคือเพราะตอนนี้มันยังไม่หลุดเลยตั้งแต่เดือน
ค่ะ
พูดง่ายๆหลัง January มาตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยไม่หลุดเส้นนี้เลยนะครับ
ค่ะ อ่า
เส้นบนสุดถูกไหมครับ
ค่ะค่ะ
คือตราบใดที่ยังไม่หลุดเส้นบนเนี้ยตลาดยังไม่เข้าขาลงแน่นอน
อืมค่ะเออง่ายง่ายดี
ถูกไหมครับ ง่ายไหมครับ
แต่จะรู้เหมือนคุณได้ยังไงอ่ะ
ก็ต้องจริงๆคนที่เป็นเปิดบัญชีทุกคนถูกไหม
<laughs> ค่ะ ค่ะ
โบรกเกอร์เขาต้องให้ตัวชาร์ตเราแต่คนส่วนใหญ่ไม่ได้ขอ
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
คือเขาจะให้ user กับ password มาเราก็เข้าไปดูได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ส่วนการเซตค่านี่บางทีอาจต้องถามโบรกเกอร์ว่าอ่ะ
อืม
ส่วนใหญ่โบรกเกอร์ส่วนใหญ่เขาจะดูให้เราได้นะครับ
ลงให้เลย
เราอาจจะบอกเขาว่าให้ดูเส้นค่าเฉลี่ยให้หน่อยว่า
อืม
ว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้เทรนด์ยังอยู่ในขาขึ้นหรือเปล่า
ค่ะ เพราะว่าเมื่อสักครู่ที่คุยกับทางนักวิเคราะห์คุณกันนะคะคุณภวิทย์เห็นบอกว่าเซ็ตให้จับตาที่ตัวเลข110ถ้าหลุดตรงนี้ก็อาจจะปลุบลงไปหน่อยหนึ่ง
ครับครับ ครับ
เมื่อสักครู่นะคะแต่ว่าถ้ายืนเหนือระดับ 1,110 จุดได้ก็น่าจะไปได้ หรือเปล่าคะ
ครับ ก็จริงๆถามว่าแนวรับแนวต้านของที่โบรกเกอร์บอกมันก็คือค่าเฉลี่ยของราคาตัวเก่าถูกไหมครับคือเหมือน
ค่ะ ค่าเฉลี่ย
ตัวที่แนวรับแนวต้านเขาอาจจะใช้ตัวเส้นค่าเฉลี่ยก็ได้
ค่ะ อ๋อ
เป็นแนวรับแนวต้านเช่นเส้นนี้พอทดสอบเยอะๆเนี่ย
ค่ะ อืม
เขาก็จะดูย้อนหลังว่าตัวนี้เมื่อมีการทดสอบราคาเยอะแปลว่ามีคนซื้อมีคนขาย
ค่ะ
จุดนั้นเมื่อราคาลงมาเนี่ยมันก็จะเป็นตัวจุดของการปรับฐาน
อืม
นะครับ
ก็เลยสามารถระบุตัวเลขได้ซึ่งคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเองก็สามารถใช้
สามารถใช้ได้เลยจริงๆถ้าเรียนเทคนิคปั๊บเนี่ยเราสามารถเซตตัวค่าเป็นกราฟของเราเองนะครับพอเราดูปั๊บเราก็จะรู้ว่า
ได้เลยเนาะ อืม แนวรับแนวต้านเรารู้เลย
จริงๆไม่ต้องดูถามโบรกเกอร์ก็ได้เราสามารถบอกของเราเองเนี่ยได้ว่า
อืม
แนวรับแนวต้านจริงๆมันอยู่ตรงไหน
หุ้นไทยทำได้ใช่ไหมตอนนี้
โอ้โหได้ทุกตัวได้ทุกตัวได้ทุกตัว
<laughs> เพราะบอกหุ้นไทยมันเล่นยากนะ
งั้นก็
ใช้เครื่องมือพวกนี้ได้เหรอคะ
ได้ครับได้คือจริงๆแล้วถามว่าถ้าดูยิ่งดูภาพใหญ่เนี่ยไอการสับขาหลอกมันน้อย
อืม ค่ะอ๋อค่ะ
แต่อย่างคนที่บอกว่าโดนหลอกไปเยอะเนี่ยส่วนใหญ่ดูภาพเข้ามาใน
ค่ะ
intraday แล้ว มันมาดู
อืม
รายเหมือนรายชั่วโมงอย่างเงี้ย
ค่ะ
พอรายชั่วโมงปั๊บมันก็จะมีการตบหลอก
อ๋อแต่ พอตบหลอกเราก็ตกใจเอาขายหมูอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคัดลองคัดลอสอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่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  ใช่มันจะเป็นอาการที่ว่าพอเราเห็นแบบบางทีมันตบลงไปหลอกเราก็เห็นแท่งเทียนยาวๆสั้นๆอะไรพวกอย่างเงี้ย
เออ ค่ะ ค่ะ
คือตัวพวกนี้จริงๆทุกแท่งเทียนมีความหมาย
ค่ะ
ถูกไหมครับคืออย่างเวลาราคาจะปรับตัวเนี่ยเราต้องมาดูตัวแท่งเทียนด้วย
อืม ค่ะ
คืออย่างแท่งเทียนถ้าเกิดเป็นแท่งแบบ สีขาวสีแท่งเขียวหรือแท่งโปร่งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แท่งแบบเต็มแท่งเลยเนี่ยมันก็แปลว่าเปิดต่ำปิดสูง
อืม ค่ะ
ถูกไหมครับเปิดต่ำปิดสูงก็แปลว่าวันนี้ทั้งวันเนี่ยมีแต่คนซื้ออย่างเดียวเลย
อืม
มันถึงไปปิดในราคาที่สูงได้แต่นั้นเราเห็นแท่งนี้ปั๊บเราก็มองได้ว่าโอกาสที่พรุ่งนี้จะไปต่อก็มีสูง
สูงค่ะ อืม
เพราะ price เขาบอก price มัน move in trend ก็คือราคามันจะขึ้นตามเทรนด์ของมันนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
พอขาขึ้นก็จะขึ้นไปเรื่อยๆจนมันหมดขาขึ้น
อ๋อค่ะ
ก็จะกลายเป็นขาลงถูกไหมครับพอขาลงปั๊บก็จะลงไปเรื่อยๆจนมันหยุดขาลง
อืม
มันก็กลับมาใหม่เป็นขาขึ้น
ก็มันก็เป็นวัฏจักรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
มันเป็นไซเคิล
ก็ลงจนจบรอบมันก็ขึ้นจนจบรอบ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อค่ะ เฮ้ยรอบนี้จะขึ้นจบรอบเมื่อไหร่นะ
ตอนนี้มันต้องลุ้นนะครับลุ้น fund flow อย่างเดียวคือผมมองว่าถ้าฝรั่งหยุดเมื่อไหร่
อ๋อ ค่ะ
ก็คงต้องปรับฐานลงมานะครับ
แต่ตอนนี้เขาก็มีบางวันก็ซื้อเป็นพันล้านแต่บางวันก็ขายเป็นหลัก ร้อยล้านอะไรเงี้ย
แต่ฝรั่งช่วงนี้ก็ฉลาดขึ้นใช่ไหม
ค่ะว่า
อย่างวันก่อนมีระเบิดใช่ไหม
ค่ะอุ้ยซื้อแหลกเลย
ซื้อแหลกซื้อแหลก
ค่ะ
ตอนช่วงเช้ายังขายอยู่เลยพอมีระเบิดปั๊บซื้อเลย
11 โมงเช้ายังขาย <laughs> ค่ะก็เลยต้องบอกว่าตอนนี้เองกลยุทธ์การลงทุนนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมก็ต้องมีทั้งอาวุธครบมือที่คุณภวิทย์แนะนำไปนะคะนั่นก็คือเทคนิค
ใช่ครับใช่เอามาช่วยประกอบภาพได้เยอะนะครับอย่างถามว่าบางคนที่เล่นตัว
อืม
ก็เรียกเล่นทุนระยะยาวเนี่ยบางครั้งผมบอกเอาชาร์ตมาช่วยดูก็ได้แต่คุณไม่ต้องดูภาพระยะสั้นๆ
ค่ะ ค่ะ
คุณดูชาร์ตระดับแบบ week เลยก็ได้เพื่อเห็นภาพใหญ่ของหุ้น
ถ้าวีคนี่มันจะดูได้ประมาณระยะ6 เดือน12 เดือนเหรอคะ
โอ้โห ถ้าเป็นภาพ week ก็คือแท่งเทียน1แท่งเนี่ย
ค่ะค่ะ
ก็คือ1สัปดาห์เลย
อ๋อ1 สัปดาห์เลยใช่ไหมคะ
ถ้าเปิดในชาร์ตหนึ่งก็อาจจะดูได้หลายปีดังนั้นเราจะเห็นเทรนด์เลยว่า
อ๋อ
หุ้นเนี่ยภายใน
เออ
5 ปี 6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยราคามันวิ่งอยู่ตรงไหน
ค่ะค่ะ อืมอืม
นะครับหุ้นอย่างบางตัวตอนนี้ที่บอกว่าร้อนแรงมากๆเนี่ยบางทีถ้าคุณเปิดภาพ
ค่ะค่ะ
week เนี่ย ราคามันเพิ่งขึ้นมานิดเดียวเอง
อ๋อ
นะครับตรงนี้มันก็จะเป็นภาพใหญ่ที่บางทีเนี่ยฝรั่งเนี่ยถ้าเกิดเงินเขาเยอะเนี่ยเขาอาจจะไม่มองภาพเล็กๆเหมือนเรา
ค่ะค่ะ มันเขามองเป็นภาพวีคของ
เขาอาจจะมองภาพใหญ่เลยนะครับแล้วบางทีมันก็ขึ้นได้เยอะกว่านั้นเพราะบางทีเราโอ้โห มันเกินภาพที่เรามอง
เป็นกอบเป็นกำของเขาเลยเนาะ
ใช่แต่
อืม
ฝรั่งจะมองภาพค่อนข้างที่จะใหญ่กว่าเราเพราะเงินเขามาเป็นรอบนะครับ
อืม ดันได้แบบปรึบๆเลยนะ
ครับ
อืมค่ะ ตอนนี้เองตลาดหุ้นไทยนะคะคุณภาวิทย์ก็ใกล้จะปิดตลาด ยืนอยู่ที่ประมาณ 1,120
ลบน้อยลงใช่ไหมวันนี้
ใช่ค่ะลงเป็นหนักสุดก็ 1,117 ค่ะ
ครับ
แล้วสูงสุดก็ 1,127 ก็ถ้า step ห่างก็ห่างกัน10 จุด ระหว่างสูงสุดกับต่ำสุด
ครับ
มองตอนนี้ได้ไหมคะ
มองตอนนี้ครับ
ค่ะ
ก็ยัง มันยังก้ำกึ่งครับคนที่มีของมันก็ต้องถือต่อไปนะพูดถึง
คนที่มีของต้องถือต่อนะคะ
ครับแต่คนที่ไม่มีของเนี่ยมันต้องรอไงคือถ้าคุณจะตามเทรนด์คุณไม่ได้เข้าในช่วงแบบนี้
ค่ะ
ช่วงแบบนี้คือมันปรับฐานเพื่อจะรอว่าจะไปทิศทางไหน
ค่ะ
ดังนั้นคนที่ไม่มีของจะเข้าทำไม
อืม
คนที่ไม่มีของเนี่ยควรจะเข้าตอนที่คุณเห็นเทรนด์ชัดว่าเฮ้ยมันขึ้นแล้วพอมันขึ้นแล้วคุณตามเทรนด์ได้ที่เขาบอกว่าเล่นตามแบบ
อืม
trend following
ค่ะ
ก็คือคุณรอเทรนด์ชัดๆแต่ตอน
อยากรู้ตรงนี้แหละคำว่ารอเทรนแล้วเห็นภาพนะคะ
ก็คือถ้าเทรนด์ชัดก็คือว่าราคาสมมติวิ่งมาอย่างเมื่อกี้ที่นักวิเคราะห์บอกในเรื่องของแนวต้านคือราคา
ค่ะ
มันมีแนวต้านที่แท่งหลายๆแท่งเนี่ยมาอยู่ตรงนี้แล้วมันไม่ผ่านเนี่ย
อ๋อค่ะ
ถ้าผ่านเนี่ย มันก็จะไปต่อและไปค่อนข้างแรง
พุดขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ถูกครับถูก
แล้วก็วิ่งไปจับตรงนี้เลยเหรอคะ วิ่งลงทุนเนี่ยค่ะ
มัน ไม่ใช่ครับคือเหมือนกับว่าที่อย่างที่เคยอธิบายว่าหุ้นเนี่ยมันคล้ายๆถ้าเรามองเหมือนน้ำมันเป็นน้ำ
ค่ะ อือฮึค่ะ
ส่วนแนวรับแนวต้านมันคือเขื่อนนั่นเอง
อ๋อ
พอหุ้นมันมาติดอยู่ตรงราคาไหนแบบสักพักหนึ่งเนี่ยตรงนั้นเนี่ยจะเป็นคล้ายๆว่าน้ำมันมาชนเขื่อนนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นถ้าราคามันเบรกเขื่อนได้มันก็จะไปในทิศทางนั้นนะครับแต่มันไปได้ทั้งขาขึ้นขาลงถูกไหมคุณม่อน
ค่ะอาจจะลงก็ได้
อาจจะลงก็ได้ดังนั้นจริงๆเนี่ยเขื่อนมันต้องทำไว้สองด้านทั้งขึ้นและลง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วส่วนใหญ่นักลงทุนที่เล่นตามเทคนิคเขาชอบเล่นเทคตัว TFEX ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
เพราะสามารถเล่นทั้งขึ้นและลง
ขึ้นลงค่ะมันได้ทุกรอบ
นะครับก็ มันก็สามารถที่แต่จริงขาลงนี่อย่างที่บอกว่าจะเสี่ยงหน่อยเพราะขาลงมันจะเร็วถูกไหมครับ
ลงเหมือนลงลิฟต์แต่ขึ้นเหมือนขึ้นบันได
ใช่ ไม่แต่ลงลิฟต์นี่เข้ายากนะครับเพราะเวลา
ปรึบ
พอเรา short ตลาดเนี่ยเวลามันลงปึ้งขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พอมันถึงก้นปั๊บมันไม่ได้ขึ้นอย่างช้าๆนะครับ
ค่ะ
มันจะเด้งตรงก้นเด้งขึ้นมาปั๊บบางที จะได้กำไรเนี่ยบางทีอาจจะไม่กำไรนะ
อืม
คือตรงนี้ต้องดูให้ดีครับ
ต้องระวังนะคะ ตอนนี้เองฟิวเจอร์ก็ได้รับความสนใจเยอะมากเลยนะคุณภวิทย์
โอ้ยคนรุ่นใหม่ผมว่าเข้ามาเล่นฟิวเจอร์เยอะ
เขาขี้เกียจเป็น ลงทุนหุ้นเนี่ยเสียเวลา
<laughs> ช้าช้า
คนรุ่นใหม่นะคะก็ฟิวเจอร์คนรุ่นเก่าหัวใจจะวายกัน
แต่ผมชอบหุ้นครับชอบหุ้น ชอบ
มาทั้งที่แล้วเอาเรื่องหุ้นมาฝากหน่อยสิตอนนี้นั่งดูหุ้นอะไรยังไงบ้างรอบที่แล้วบอก IVL ก็ขึ้นมานะ
อ๋อจริงๆผมมองภาพใหญ่มากกว่านะครับคือจริงๆถามจริงนะตอนนี้
ค่ะ
ถ้าบอกทุกคนอาจจะแบบโอ้อะไรเนี่ยผมรอมากกว่าคือผมรอการปรับฐานใหญ่ๆ เพราะอย่างปีนี้ <laughs> ผมเชื่อมีการปรับฐานแรงด้วย
ค่ะอ๋อ
และช่วงที่มันแรงเนี่ยมันสามารถเข้าหุ้นที่เราอยากจะเข้า
ค่ะ
ครับ
ก็รอกันก็ คนต้องใจเย็นสำหรับการลงทุนสมองพันล้าน
สมองต้องใจเย็นไงว่ามีคนถามผมว่าเอ้ยคนรุ่นใหม่นี่มีข้อปัญหายังไงผมว่าเดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่เรื่องความอดทนนะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ยากเหมือนกันเพราะว่าหุ้นนี่พอมาดูภาพใหญ่จริงๆเนี่ยอย่างที่ดูเนี่ยตอนนี้เศรษฐกิจเราเนี่ยมันไปค่อนข้างเยอะถ้าไม่มีปัญหาการเมืองนะผมว่าตลาดมันต้องไปอีก รอปรับฐานก่อนนะพอปรับฐานเสร็จนี่ผมมองว่ามันไปอีกเลเวลนึงเลยเพราะพื้นฐานมันไปหมดแล้วไงครับ
ใจคุณขนาดไหนถ้ามันจะไปอ่ะตามพื้นฐานประเทศเราอ่ะ
2,000 จุดมันก็ไปได้
โอ้ โหช็อก
ไม่
เมื่อไหร่
ประเด็นถึงว่าผมถึงถามว่าเนี่ยที่บอกว่าพันล้านเนี่ยคือจริงๆเนี่ย
ค่ะค่ะ
คือผมมองในภาพใหญ่ว่าหุ้นอย่าง
ค่ะค่ะ เออ
ถามว่าหุ้นที่ได้ประโยชน์จากการรวมอาเซียนอะไรพวกนี้
ค่ะ
หรือว่าการ เพิ่ม รายได้ประชาชนเนี่ยคุณว่าประชาชนได้ไปประโยชน์หรือเปล่าผมไม่ใช่นะ
ค่ะ
คนได้ประโยชน์คือบริษัทใหญ่ๆ
ใหญ่ๆอืมค่ะ
เพราะถ้าคนรวยขึ้นทุกคนเงินเดือนเพิ่มขึ้นเนี่ยคนที่ได้ประโยชน์เนี่ย
ค่ะ อืม
คือถ้าเงินเดือนเพิ่มขึ้นทุกคนของก็แพงขึ้นถูกไหมครับ
ค่ะ
ใครได้ประโยชน์
อืม
บริษัทใหญ่
บริษัทที่มี
บริษัทที่เป็น
ครบวงจร
CP ก็ได้ประโยชน์ปตท.ก็ได้ประโยชน์คือนี่ได้ประโยชน์หมดนะครับแต่ถามว่าประชาชนส่วนใหญ่ก็โอเคก็คือเหมือนกับว่ารายได้เพิ่มขึ้นแต่ค่าใช้จ่ายเขาก็เพิ่มตาม
ค่ะ อ๋อ ของก็แพง
ครับดังนั้น วิธีแก้ก็ไปซื้อหุ้น ในเวลาที่มันดีหุ้นที่มันได้ประโยชน์นะครับ
อืมอืมเออดีดีนะมองแบบระยะเป็นระยะไปเลยใช่ไหมคะ
ส่วนใหญ่ผมจะมองภาพใหญ่ครับแล้วก็เล่นลงทุนในระยะยาว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วพวกแบงก์เบิ้งอะไรตรงหุ้นกลุ่มนี้ล่ะคะจะได้ประโยชน์ไหมคะกับอาเซียน
กลุ่มแบงก์ผมว่าได้ประโยชน์นะถ้าเศรษฐกิจมันไปต่อเนี่ยเพราะว่ากลุ่มแบงก์เนี่ย
ค่ะ อืม
ถ้ามองจริงๆเนี่ย asset ของแบงก์คือหนี้
ค่ะ
ถูกไหมครับหนี้ขยายได้เรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเศรษฐกิจดีคนยิ่งกู้ ยิ่งกู้แบงก์ยิ่งกำไรนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นขาขึ้นของแบงก์เนี่ยถ้าเศรษฐกิจมาเนี่ยผมไม่ได้กลัวเลยนะผมว่าแบงก์ไปแบบกระฉูด แล้วหุ้นแบงก์เนี่ยมัน คือตอนนี้ถ้าพูดถึงว่าฐานพื้นฐานของแบงก์ประเทศของอาเซียนของพวกเราเนี่ยเมืองไทยเนี่ยก็ดีดีมากเลย มันต่างกับแบงก์ฝรั่งที่มีแต่หนี้เน่า แต่แบงก์เมืองไทยนี่
มีทรัพย์สิน
โอ้โหมันหนี้มันไม่เน่าไง
หลักประกันใช่ไหมคะ
คือหนี้มีคุณภาพคือทรัพย์สินของแบงก์ก็คือหนี้ใช่ไหม
นี่ค่ะ
และตัวหนี้ของแบงก์คือเงินฝากเราถูกไหมครับ
ค่ะเออใช่ใช่
แต่คือถามว่าประเด็นคุณภาพของตัว asset ของแบงก์ก็คือว่าคุณภาพของลูกหนี้ ซึ่งตอนนี้กิจการต่างๆเนี่ยเราก็เห็นว่าจริงน้ำท่วมที่ผ่านมามันทำให้เรารู้ว่าเศรษฐกิจของเราเนี่ยจริงๆเนี่ยระดับโลกนะ
แข็งแรง อ๋อค่ะกระทบไปทั่วโลกเลย
กระทบทั่วโลกถูกไหมครับคือ
ค่ะค่ะ
Apple บอกโอ้โหเมืองไทยน้ำท่วม
ชิ้นส่วน
เฮ้ยเราผลิตให้ Apple
อืม
เป็นรายสำคัญเหมือนกัน
รายสำคัญค่ะ
นะครับหรือญี่ปุ่นหลายๆบริษัทอิเล็กทรอนิกส์อะไรที่บ้านเราผลิตนี่ก็เต็มไปหมด
ค่ะ อืม
แล้วเราเห็นว่าจริงๆเราเป็นหนึ่งใน supply chain ที่เราอาจจะมองว่าเฮ้ยตัวเราไม่สำคัญจริงมันสำคัญ
อืม
ดังนั้นจริงๆแล้วเนี่ยพื้นฐานมัน โหมันดีครับที่ผมบอกเนี่ย
อืมงั้นโอเคความฝันของเขา2,000 จุด
2,000 จุด
รอจังหวะให้มันลงก่อน
ใช่แล้วก็ค่อยเก็บ
<laughs> มาบอกกันด้วยนะเก็บเมื่อไหร่อ่ะก่อนเก็บโทรมาบอกกันด้วย
แต่ช่วงผมเก็บนี่ทุกคนตลาดจะไม่ตลาด
ไม่บอกใคร อ๋อตลาดไม่กล้า
เหมือนน้ำท่วมอย่างเงี้ยแบบ
ค่ะ
ทุกคนเหงื่อแตก
ใครมีเงินเก็บเงินเย็นแบบคุณภวิทย์ก็รอจังหวะกันแล้วกันเนาะเพราะว่าปีนี้เองก็อีกส่วนหนึ่งที่จะทำให้ตลาดพุ่งแรงก็เรื่องราวของ เงินประกันเงินฝาก
ใช่ครับ
แค่บัญชีละ1 ล้านตอนนี้เศรษฐีไทยหลายคนก็กำลังขนเงินก้อนว่าจะลงทุนอะไรซื้อหุ้นตัวไหนเป็นเจ้าของหุ้นตัวไหนด้วย <laughs> ก็ขอบคุณมากนะคะคุณภวิทย์ในเกร็ดความรู้แบบนี้นะคะเป็นประโยชน์กับทางด้านคุณผู้ฟังนักลงทุนมากๆนะคะหลายท่านจะได้แบบมองอีกแบบนึงไม่ใช่พอเห็นหุ้นขึ้นวิ่งตามเขาแล้วติดดอยเขาเชียร์โอ้ไปไปอะไรอย่างเงี้ยสมมตินะคะก็จะได้มีมุมอีกมุมหนึ่งที่ใช้เป็นองค์ประกอบแล้วก็เล็งหุ้นคัดมาสัก10
ครับ ครับ ครับ
ตัวแล้วก็กรองมาเหลือ3 ตัวแล้วก็เลือกเชะเชะโชเดะตรงนี้แต่ต้องถือยาวเกิดอะไรขึ้นก็ไม่ต้องหวั่นไหว
หาจังหวะใช่ ครับ
นะคะอันนี้ก็ส่วนหนึ่งเป็นประเภท VI ใช่ไหม
ใช่ครับเป็น value investor นะครับ
ค่ะเป็นพวกนักลงทุนระยะยาวแต่ว่าต้องได้แบบเป็นกอบเป็นกำไม่ใช่ VI เช้าออกเย็น
คือส่วนใหญ่จริงผมแบ่งพอร์ตนะคืออย่างถามว่ามันๆนี่ก็คือแบ่งพอร์ตเล็กๆเรามาเทรดก็ได้
ค่ะ ค่ะ
สัญญาณมาตามเล่นตามสนุกสนานนะครับได้เงินเหมือนลุ้นปั๊มหัวใจใช่ไหม
ค่ะ อืมอืม
แต่สำหรับการสร้างความมั่งคั่งจริงแล้วผมมองในระยะยาวมากกว่าเพราะโอกาสการขึ้นของตลาดหุ้นมันมีโอกาสขึ้นมากกว่าลง
ค่ะ อืม
อยู่แล้วในภาพใหญ่
นี่คือประเทศไทยหรือว่า
นี่คือประเทศไทยครับ
ค่ะนี่คือประเทศไทยกับความมั่นใจในจุดนี้นะคะ
ครับ
กับคนหนุ่มสมองพันล้านขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะก็เป็นเรื่องราวที่ดีนะคะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่ฝากทุกท่านกันไว้สัปดาห์ละครั้งที่จะเจอกับคุณภาววิทย์ กลิ่นประทุมกันที่นี่ช่องนี้นะคะ แล้วเราก็จะมีอะไรอีกมากมายมาฝากทุกท่านกันต่อเนื่องติดตามรายการไปเรื่อยๆนะคะค่ะแล้วในช่วงหน้านะคะ กับอีกท่านหนึ่งนะคะ ก็ตอนนี้ก็มาแรงเหมือนกันนะคะเขาฉายาเซียนหน้าหยกนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องราวช่องทางการลงทุนในช่วงหน้านะคะ ช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ